สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม ช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมีแนวทางมาฝากคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะวันที่ยี่สิบสี่ก็ สินี้มีแนวทางล่างพี่น้อง แนวทางล่างเลขสูตรสามเหลี่ยมครับผม สูตรสามเหลี่ยม ว่าสิมีตัวใดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันครับผม สูตรสามเหลี่ยมว่าจะมีตัวไหนมั่งครับผม มาเบิ่งกันพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องให้ไปเป็นเพียงแนวทางครับผม ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ กลับไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้องกับอาจารย์ท่านอื่นๆครับผม นี่ตามสูตรครับผมตามสูตร เลขล่างเด้อพี่น้องมาเนี่ยเด้อ เลขล่างสูตรสามเหลี่ยมครับผม มาเบิ่งกันครับผมว่าสิได้ตัวใดครับผม แล้วก็จะมี หลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง ให้แบบเอาไปจับคู่ ได้เลยพี่น้องจะมีตัวเด่นให้ครับผม มาดูกันครับผม <coughs> สูตรสามเหลี่ยม สูตร สามเหลี่ยม เป็นสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรสามเหลี่ยมครับผม ตามสูตรพี่น้อง สูตรสามเหลี่ยมนี่ ถึงเข้า ถึงหลุดมันก็เข้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมันใส่ได้ตลอดปีครับผม สูตรนี้มันจะวนอยู่ตลอดปีครับผม ว่าแต่จับโตให้ถูกก็แล้วกันครับผม สูตรสามเหลี่ยมนี่ครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว เนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่ง ว่าจะได้ตัวไหนครับผม เดี๋ยวผมตีตารางกันแป๊บนึงครับผม แล้วก็จะมีหลักสิบหลักหน่วยให้ นี่เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ส่วนคลิปหน้าก็จะมีเลขดับครับผม จะมีเลขดับให้ครับผม อันนี้เป็นสูตรสามเหลี่ยมครับผมตามสูตร ตัวใหญ่บ่พี่น้อง เอาเขียนตัวใหญ่ๆนะครับผม มีแปด มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ ครับผม สูตรสามเหลี่ยมเด้อพี่น้อง แล้วก็มีหกครับผม นี่ครับ จะให้จับคู่เดี๋ยวจะขีดตัวเด่นให้เด้อพี่น้องเด้อในสูตรสามเหลี่ยมนี่ครับผม ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อจับข้างล่างอย่างเดียวครับผม มีเด่นแปดเด่นที่หก ที่สามครับผม นี่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่างข้างล่างเด่นให้ข้างล่างครับผมสามหางครับผม สามตัวครับผม เด่นล่าง เด่นข้างล่างนี่พี่น้อง ในสูตรสามเหลี่ยมนี้ ก็จะมีแปดมีเก้า มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ และก็มีหกครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะมีหลักสิบหลักหน่วยให้นะพี่น้องเนาะ หลักสิบหลักหน่วยเอาแบบไม่ต้องกักพี่น้องเอาไปจับคู่ครับผม ในสูตรสามเหลี่ยมนี่เห็นแน่นอนครับผมเลขสองตัวล่าง นี่บดีออก สองตัวบนน้ำครับผม เพราะในสูตรนี้มันจะเข้าทั้งล่างทั้งบนครับผม ถ้ามักข้างบนก็จับเอาข้างบนได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ตัวที่เด่นให้เนี่ย เด่นให้ข้างล่างครับผมที่วงกลมกับผมในสูตรสามเหลี่ยมล่างเป็นสูตรล่างเนี่ยพี่น้องเป็นสูตรข้างล่างครับผม สิบล่าง สิบล่างจะมีตัวใดเนี่ยให้จับเอาเด้อพี่น้องจับคู่เอาครับผม สิบล่าง จะมีตัวไหนมั่งครับผม ตามสูตร สิบล่างก็จะมี หก เก้า สามครับผม หกเก้าสามเด้อพี่น้อง สิบล่างหกเก้าสาม หกเก้าสาม หน่วย หน่วยล่าง อันนี้หลักสิบหลักหน่วยเด้อพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วยก็จะมี สามชนครับผมงวดนี้ หกก็ชนครับผม นี่ครับผม สามก็มีอยู่ในหลักหลักสิบก็มีสามครับผมหกก็มีในหลักสิบ มีหลักสิบมีหกมีเก้ามีสามครับผม หลักหน่วยล่างก็จะมีสามมีหกมีแปดครับผม มันชนอยู่สองตัวพี่น้อง ให้จับคู่เอาครับผมเนี่ย ตัวชน นี่ครับผม ดึงลงมาใส่เด้อพี่น้องเด้อจับคู่เอามักตัวใดครับผม นี่ครับ มันจะมีอยู่ในสูตรสามเหลี่ยมนี่ครับผม มันมาชนกันครับผมกับหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างนี่ครับผม มันชนอยู่แค่สามสามตัวนี่พี่น้อง ในสูตรสามเหลี่ยมนะครับผม ในสูตรสามเหลี่ยมนี่ก็ชนชนอยู่ที่หกกับสามครับผม ข้างล่างงวดนี้ครับผม ลองจับคู่เบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม ลองจับคู่ดูนะพี่น้องเนาะ สูตรสามเหลี่ยมนี้ ถึงสิลุดมันก็เข่าคือเก่าครับผม อันนี้เป็นเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขล่าง อันนี้สิบล่างครับผมอันนี้หน่วยล่างครับ ตามแถวครับผม เลขมันชนอยู่ที่หกนี่ครับผมหลักสิบมีหกกับสามครับผม หลักหน่วยก็มีหก มีหกกับสามคือกันครับผม มีแปดนำครับผม ไอ้หลักสิบหลักหน่วยพี่น้อง เอาให้จับเอาพี่น้องเลย จับใส่เลยครับผม หกสาม สามหก หกแปด แปดหก เอาหกแปดอย่างเดียวครับผมแล้วก็สามแปดครับผมมีอยู่สามหางเด้อพี่น้องเด้อ ที่เด่นๆครับผม ที่เด่นๆก็จะมีอยู่สามหางเพราะมันชนอยู่กับสูตรสามเหลี่ยมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรเหมือนกันครับผม สูตรหลักสิบหลักหน่วยนี่ครับผม ดึงลงมาเลยพี่น้องเอ๋ยของงวดวันที่สองครับผม วันที่สอง นี่พี่น้อง ให้จับคู่เด้อพี่น้อง เอา จับคู่ครับผมให้จับคู่เอาครับผม หลักสิบ หลักหน่วยมีให้พร้อม บ่แบบว่าต้องกักพี่น้องเอ๋ย เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยมักตัวใดครับผมเนี่ยเพราะในเลขสามเหลี่ยมนี้มันมีอยู่แล้วครับผม มันมาชนกันกับเลขสูตรตัวนี้ครับผมสูตรหลักสิบหลักหน่วยนี่ครับผมมาชนกันครับผมเนี่ยที่ผมวงกลมให้ในสามเหลี่ยมนี่ครับผม ถ้าชอบก็จัดคัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเอาไปจับคู่เอาครับผมเนี่ย ส่วนเลขดับคลิปหน้าครับผมดับล่าง ส่วนดับดับบนลงให้ไปแล้วครับผม เมื่อวานลงให้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเลขดับบน ดับบนกับมาพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปกัน จะมีดับล่างครับผม มีดับล่างสิมีตัวใดเนี่ยกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ดับล่างก็เอาอยู่ครับผมดับล่าง ดับล่างนี่ก็เอาอยู่ตลอดปีพี่น้องดับบนก็เอาอยู่ตลอดปีครับผม เลขที่ไม่น่าลงทุนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว แคปหน้าจอไว้ครับผม แคปไว้ดูครับผมหลักสิบหลักหน่วยล่าง มันจะตรงกับเลขที่ท่านชอบป่ะครับผมเนี่ย มีหกมีเก้ามีสาม หลักสิบเด้อพี่น้อง ส่วนหลักหน่วยก็จะมีสามมีหกมีแปดครับผม แล้วมันมาตรงชนกันกับในสูตรสามเหลี่ยมนี่ครับผม ในสูตรสามเหลี่ยมนี่มันชนกันเลขข้างล่างครับผม แคปหน้าจอครับผมผู้ใดมักแคปไว้เบิ่งกันครับผม เอาพี่น้องตามนี่แหละครับผมกับเป็นเพียงแนวทางนะครับผม ทางช่องกับสนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทครับผมกับให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จับคู่เอาเลยครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิจับคู่ให้ครับผม จับคู่ให้ล่างเนาะครับผม ก็ให้เห็น หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็ คันมากก็จับคู่เอาเลยครับผมก็ตามนี้แหละครับผมคลิปนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ